แล้วจริงหรือเปล่าที่คุณใบเตยเคยไปไปออกรายการแล้วบอกว่าทุกวันนี้แยกกันนอน ทุกวันนี้แยกกันนอน
จริง
ทำไมอ่ะหมดรักแล้วเหรอ
คืออย่างนี้ ไม่ได้หมดรักพี่บอกกันตั้งแต่แรกเลยว่า activity มนุษย์ไม่ต้องเหมือนกันเราอยู่บ้านหลังเดียวกันบางทีก็แบบปาไม่นอนกับหนูเหรอ
อ่ะ
ก็คือห้องนั้นก็ไม่เป็นไรก็คือเป็นห้องเสพสังวาสของพี่ ถ้าเข้าไปคือต้องโดนต้องแซบ
เหรอ
จบ จบ ไม่ต้องมาทุกวี่ทุกวันมนุษย์อะอยู่ด้วยกันทุกวันมันเบื่อนะ
แต่ว่าเราสามารถนอนนอนเตียงเดียวกันไม่ได้เหรอแต่
ได้แต่ถามว่าแยกก็ดีเพราะบางทีพี่ทำงานคิดนู่นคิดนี่ตื่นแล้วก็มาเจอกันก็มันก็ไม่ได้แยกบ่อยนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะแบบสัปดาห์นึงจะแยกสองสามครั้งเขาก็จะเดินมาหาเองก็มาปรึกษาเรื่องงานมาคุยกันคืนนี้นอนกับหนูป่ะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าตื่นเช้าเพราะบางทีพี่กลพี่เพิ่งรู้ว่าตัวเองว่าพี่กล
อ๋อ เออ อ่ะ
เพราะเราไม่เคยอยู่กับใครนานๆจนผู้หญิงเขารู้แรกๆอ่ะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าทำอะไร
ฉี่แบบไหน ขับถ่ายยังไงอะไรเงี้ย
เสื้อผ้าแต่งตัวมันสามารถแยกกันได้หมดเพราะฉะนั้นคนเราอยู่ด้วยกันอ่ะมันอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่แล้วสำหรับพี่ไม่จำเป็นต้องแบบตัวติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะน่าเบื่อ
อืม ขนาดนั้น เจ้าชู้ขนาดนี้มีรักครั้งไหนไหมที่ทำให้พี่แมนรู้สึกว่าเจ็บมันทำกูเจ็บได้ยังไง
มีมีมีรักแรกตั้งแต่ป สาม แล้วก็
แต่อ๋อ
คบกันมาเรื่อยๆจนเขาก็รอเราจนเราหายเกเรแล้วกลับมาคบกันอีกตอนอายุยี่สิบกว่าๆ
โอ้โห
เป็นรักแรก puppy love แล้วก็แบบ hurt ที่สุด คือรักนี้เพราะว่าเขาเป็นคนไปจากเรา
เพราะว่า อ่า
ด้วยเหตุผลที่เราเกเรและไม่ปรับปรุงตัวพี่ไม่เคยพูดที่ไหนเลยจนเขาไปพูดในรายการเขาเองกับสามีเขา
อ่ะ
แล้วเราก็เลยงงเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดใจกัน เขา คิว แอนด์ เอ กันแล้วเขาโทรหาพี่
นั่นคือใครอ่ะ
นั่นคือคุณเอมี่ กลิ่นประทุมอ่าอ่า
อ๋อ แล้วเขาก็ทำคิวแล้วเขาโทรหาพี่แมน
ใช่
ว่า
ทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขาก็โทรซีเป็นคนโทรมา
โทรหาดิโทรหาดิ
จริงหรือไม่ครับคุณแมนว่าคุณเคยกุ๊กกิ๊กกึกกักกับภรรยาผมอะไรเงี้ยบอกใช่ครับคุณซีคุณเป็นคนขโมยหัวใจผมไป
นี
คือตอน่นั้นเราเกเรขั้นเทพมากถึงขั้นแบบเรายังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะเขาเป็นนางเอกแล้วไปไปมาโตขึ้นมีโอกาสได้คบกลับมาคบกันแบบเป็นผู้ใหญ่เราก็ยังติดเมาหนักเราเมาหนักเราอยู่นิเทศนะเราก็ใส่รองเท้าแตะเมาทุกคืนแล้วก็แบบไม่เป็นโลเป็นพาย
อืม อืม
ซิ่วมาซ้ำอีกหนึ่งปีมีอยู่วันหนึ่งเขาพูดอะไรสักอย่างว่าแบบถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ ไม่โอเคนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดอะไรเดี๋ยวก็กลับมาเราคิดชิวๆไงจนเขาหายไปช่วงหนึ่งแล้วแบบ
อืม
วันหนึ่งเว้ย ไปทองหล่อเครียดมากเลยไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เจอเขาเดินมากับ ซี ศิวัฒน์ แต่ปกติแพทถ้าพี่เจอทรงแบบเนี้ยเลือดสาด
เละ
แต่คิดอีกแง่หนึ่ง เขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเรามาตั้งแต่เด็กแล้วเราเองนี่หว่าที่ไม่เอาถ่าน
อืม อืม
ที่ไม่เป็นโลเป็นพายแล้วใครเขาจะฝากชีวิตกับมึงไอ้นี่ตอนตอนนั้นคนนี้เขาพระเอก
อ๋อ ใช
ให้เขาไปดีเหอะคิดในใจอย่างนี้จริงๆนะแล้วเดินผ่านไปเราก็ร้องไห้
่ ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโคจรมา
เขาก็ไม่เคยรู้นะ
หมายถึงว่าจริงเหรอ
เตยก็ไม่เคยรู้เพราะว่า
อ้าว